แต่ภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ เตาไฟฟ้า 20,000 ตัวนี้กับตัวนู้นวรุตาตีว่าเป็น 15,000 แล้วกัน ก็ประมาณ 35,000 บาท 35,000 บาทนี่คือเงินจากการเก็บขวด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปที่แล้วนะคะที่บอกไปว่า หลังจากที่ไปซื้อตุ้มหู มาเป็นของชอบของตัวเอง เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง เราก็ชอบอะไรที่เป็นของสวยๆงามๆเมื่อได้แล้ว แต่เราก็ยังเดินเก็บขวดต่อไปโดยไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราออกไปที่ไหน ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราจะต้องมีถุงมีกระเป๋าไว้เมื่อเราเจอ 3 บาท 5 บาท 9 บาท เราก็เก็บใส่กระเป๋า ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ห้างปิด ห้างจะปิดวันอาทิตย์วันเดียวนะคะ เมื่อเราเดินไปที่ไหนแล้วห้างไม่เปิด เราก็แวะไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะ ส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์นั่นก็คือที่ห้างค่ะ อย่างที่วรุตาเคยอธิบายในบางคลิปนะคะ ว่าถ้าเราไปส่งที่ปั๊มน้ำมัน มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเป็นวันหยุดแล้วเราไม่ต้องแบกเราไปส่งที่ปั๊มน้ำมันได้ นั่นคือข้อดีแต่ข้อเสียนั่นก็คือเราบางครั้งพนักงานก็อาจจะคิดตัวเลขไม่ตรงเหมือนกับเครื่องที่เราไปส่ง แต่มันก็เป็นแค่ข้อเสียนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้ เรายอมเอาเงินมาอยู่ในกระเป๋าของเราดีกว่าที่เราจะต้องแบกขวดหนักๆ แล้วก็มีอยู่ปั๊มปั๊มหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำรัว ที่วรุตาไปส่งเขาบ่อยๆ ตรงนั้นนะคะ ปั๊มนั้นคือมีขาดบ้าง แต่ส่วนใหญ่วรุตาจะได้เกินมาค่ะ ถือว่าเป็นปั๊มน้ำมันที่เราแบบรู้สึกแบบเขามีบุญคุณต่อเรานะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะไปเติมน้ำมัน เราก็จะไปที่ปั๊มน้ำมันนี้ค่ะ เราจะไม่ไปปั๊มอื่น เราถือว่าปั๊มนี้เป็นผู้ที่เมตตาต่อเรา ฉะนั้นสิ่งใดที่เราพอที่จะช่วยเหลือเขาได้โดยทางอ้อมหรือทางอะไรเราก็จะทำ ฉะนั้นไม่ว่าลูกไม่ว่าแฟนเราก็จะไปที่นี่กันตลอดเลยค่ะ แหมเกริ่นมาทั้งนั้นแล้วมาดูว่าเงินจากที่วรุตาเก็บขวด ต่อไอ้ที่เราได้ชิ้นต่อไปที่เรามาซื้อ ใช้ในครัวเรือนเผอิญว่า ช่วงนั้นนะคะมีอุปกรณ์ในครัวของวรุตามันพังแล้วเราต้องซื้อใหม่ แล้วแฟนกับวรุตาบอกว่า เรามีเงินในส่วนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเอามาซื้อดีไหมวรุตาบอก ก็โอเคนะ เราเอาส่วนนี้มาซื้อเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันนะคะลืมบอกไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวเรามีในห้องครัว2ชิ้นมีในห้องน้ำอีก1ชิ้นค่ะ มาดูกันเลยเดี๋ยวจะรู้แล้วก็ว่าวรุตา ได้อะไรมาบ้างแล้วก็ที่สำคัญแต่ละชิ้นเดี๋ยววรุตาจะบอกนะคะว่าราคาเท่าไหร่มาดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกที่เราซื้อนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นเตาไฟฟ้า พร้อมกับเตาอบทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เซตนี้นะคะเราก็จะมีเตาอยู่4หัวด้วยกัน หัว1หัว2หัว3แล้วก็หัวที่4มี4หัว นี่คือเตาไฟฟ้าพร้อมกับเตาอบอีก1ตู้ นี้ค่ะดูให้เต็มตา ราคาเตาไฟฟ้าพร้อมกับตู้อบตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท 20,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ วรุตาซื้อมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะว่าตัวนั้นคืออะไร ตัวถัดไปนี่ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับเราในช่วงฤดูหนาวนั่นก็คือเครื่องทำความร้อนค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนี่ค่ะตัวนี้เลย นี่ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยม ส่วนตัวนี้นะคะราคาไม่มากไม่น้อยแล้วก็ไม่แตกต่างจากเตาอบไฟฟ้านั่นก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทประมาณนะ 15,000 หรือ 12,000 ประมาณนี้วรุตาจำตัวเลขไม่ได้แต่ราคาเป็นหลักหมื่นค่ะ แค่2ตัวในห้องครัวก็เกือบ 30,000 กว่าบาทแล้วไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะตัวนู้นเขาอยู่ในห้องน้ำเอ๊ะอะไรเอ่ยอยู่ในห้องน้ำไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยเห็นไหมคะ ใหม่เอี่ยมเด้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 มเลย เผอิญว่าตัวนี้เป็นตัวกดชักโครกน้ำนะคะ ตัวแรกเขาทำงานไม่ค่อยดีสงสัยไม่ทำงานมานานคงอยากจะปลดเกษียณตัวเอง วรุตาก็เลยปลดให้เขาไปเลยค่ะ แล้วก็เอาตัวใหม่มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ ปกติน้ำแล้วนะคะ เขาก็จะมีแบ่งเป็น2ระดับสำหรับ เบาแล้วก็หนักนะคะ ส่วนตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวที่ทางช่างเขาเลือกมาให้เรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ คมมึน ก็เรียกว่ามนอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณวรุตาไม่แน่ใจ จริงๆว่าตัวนี้เท่าไหร่ แต่2ตัวในครัวนั้นจำได้ เพราะว่าเวลาช่างเขามาติดตั้งก็จะมีชั่วโมงของการทำงาน มีค่าอุปกรณ์ ค่าเดินทางของเขาร่วมด้วยนะคะ ตัวที่เป็นตัวกดน้ำวรุตาไม่รู้ราคาจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาช่างก็มาติดตั้งแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกมีค่าชั่วโมงทำงาน มีเวลาที่มาทำงานระยะเวลาในการทำงาน คือทุกอย่างเขาคิดหมดวรุตาคิดว่าน่าจะอยู่ที่ ไม่แน่ใจบอกไม่ถูกว่ามันคือเท่าไหร่ แต่ภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ เตา ไฟฟ้า 20,000 ตัวนี้กับตัวนู้นวรุตาตีว่าเป็น 15,000 แล้วกัน ก็ประมาณ 35,000 บาท 35,000 บาทนี่คือเงินจากการเก็บขวด เงินจากที่เศษเงินของคนอื่นเขาทิ้งแล้วเราเก็บเล็กผสมน้อยจาก 3 บาท 5 บาท 9 บาท อย่าลืมนะคะ 3 บาท 5 บาท แล้วก็ 9 บาท หลังจากนั้นก็จะกลายมาเป็นเงินก้อนโตไว้ให้สำหรับเราในยามที่เราฉุกเฉิน ฉุกเฉินของเรานั่นก็คือเตาไฟฟ้าพัง วรุตามีเงินซื้อ เครื่องทำความร้อนในหน้าหนาวเป็นเรื่องจำเป็นมาก พัง ซื้อ โถในห้องน้ำพัง เราซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ชีวิตเราต้องมี คือมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา แล้วเราได้เงินจากตรงนี้โหยไม่รู้วรุตาอยากจะบอกยังไงว่ามันเป็นความ ภาคภูมิใจ มากๆ การที่เรา ลงทุนแรง ไปแล้วก็เราได้มาแล้วเมื่อเราได้มาแล้วเราไม่ได้นำเงินนี้เอาไปทิ้งไปขว้างเรานำมาเก็บสะสมเอาไว้ใช้ยามที่เราเดือดร้อนแล้วเมื่อเราเดือดร้อนเราก็ได้ใช้เขาจริงๆเขาก็ตอบแทนเราจริงๆที่เขาตอบแทนเราเพราะว่าเขารู้ว่าเรารักเขา เราไม่ได้เงินมาแล้วเรารีบจ่ายออกไปเฟี้ยงเขาเรียกว่าเอาโยนไปให้คนอื่นไม่ให้เขาอยู่กับเราแต่เรารักษาเขาให้เขาอยู่กับเรานานๆแล้วเขารับรู้ถึงความรักที่เรารักเขา ยามที่เราเดือดร้อนแน่นอนค่ะคนที่รักเรา เขาก็จะต้องตอบแทนเราเขาต้องพยายามที่จะช่วยเหลือเรา เขาก็เลยได้มาช่วยเหลือแฟนกับวารุตา ให้เราได้มีเตาไฟฟ้าใหม่ใช้ให้มีเราเครื่องทำความร้อนในยามฤดูหนาวเราไม่หนาวอีกต่อไปเพราะเรามีเครื่องทำความร้อน อันใหม่ ที่แสน ดีที่เขาก็ให้ความอบอุ่นกับเราให้โถ ก๊อกน้ำในห้องน้ำของเรา คือมันเป็นเรื่องที่วรุตากำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆวิเศษมากๆกับการที่เราเดินเก็บขวด3 บาท 5 บาท 9 บาท วรุตาก็เลยอยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า เรื่องบางเรื่อง หรือหลายๆเรื่องก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เดินไปในเส้นทางที่มันถูกต้อง เราไม่ได้ผิดศีลหรือไปผิดศีลธรรมหรืออะไรที่ไหนจงเดินมุ่งมั่นไปด้วยความคิดด้วยคุณงามความดีแล้วทำแบบสม่ำเสมอเมื่อได้มาแล้วก็อย่าทิ้งขว้างเขาแบบไม่ แยแส จงรักเขาเหมือนกับที่เรารักตัวของเราเองฉะนั้นเมื่อความรักตัวนี้แผ่ไปเขารับรู้ได้และถึงวันนั้นวันที่เราเดือดร้อนเขาจะส่งความรักความช่วยเหลือมาหาเราค่ะนี่เป็นทริคก็เรียกว่าเล็กๆจากผู้หญิง ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆคือชีวิตเรา จะดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำอยู่ที่ตัวของเราเองเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของที่เราอยู่เราก็จะมีความสุขในที่นั้นค่ะ พยายามที่จะ ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอย่างที่แฟนไม่เคยคิดอยากจะมาเก็บขวด สุดท้ายก็ต้องมาช่วยเราเก็บขวดเมื่อสองแรงแข่งขันแน่นอนค่ะมันดีกว่าแรงเดียวอยู่แล้ว การได้มามันก็เลยกลายเป็นทวีคูณ จากที่แม่ย่าเขาก็มีความรู้สึกแบบเขาก็ไม่เคยนะ จู่ๆลูกต้องมาเก็บมาเลยเขาก็แต่พอนานไปเขาก็เริ่มชินกับพฤติกรรมของเราสุดท้ายแม่ย่าก็ เห็นขวดเมื่อไหร่ก็นึกถึงเราอยากจะช่วยเก็บให้เราอยากจะทำให้เราแกก็คิดถึง3 บาท 5 บาท 9 บาทเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ได้มาเผยแล้วนะคะว่า3ชิ้นไอ้เงินที่ได้จากเก็บขวดแล้วตาเอามาทำอะไรบ้าง แล้วมีช็อตเด็ดวรุตาอยากจะบอกมากๆว่าคลิปต่อไปไม่อยากให้ทุกคนพลาด เพราะว่าเตาไฟฟ้ามีแล้ว เครื่องทำความร้อนมีแล้วก๊อกน้ำมีแล้ว แล้วเงินที่ยังเดินเก็บขวดอยู่ทุกวันไปไหนเอาไปทำอะไร มาชมกันคลิปหน้าค่ะ วรุตาพร้อมแฉปอกเปลือกชีวิตของตัวเองให้กับทุกๆท่านได้ฟังนะคะ ถ้าท่านใดเห็นเป็นประโยชน์ อย่าลืมนำไป ก็เรียกว่าลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้เราได้มีประสบการณ์ที่แตกต่าง แล้วก็จะได้นำมาประยุกต์ใช้กับตัวของเราเอง เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าดูและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวรุตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย